กราบสวัสดีนะคะ วันนี้หญิงแย้ขอพูดเสียงเบาๆ เนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านบ่นมาเยอะ <laughs> ว่าลำโพง iPhone แตกไปหลายเครื่องแล้วนะคะ <laughs> แย้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย วันนี้นะคะหญิงแย้จะมาว่าด้วย เรื่องของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านั่นเองนะคะ <laughs> วันนี้ก็อาจจะมาหน้าสดนิดนึงนะทุกคนก็ตกใจกันบ้างเล็กน้อยฮาโลวีนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะวันธรรมดา อ่ะเริ่มต้นอย่างแรกเลยนะคะหญิงแย้ก็ ต้องทาแผลเป็นบนใบหน้าก่อน เนื่องจากว่าแย้ หกกระล้มอะค่ะแล้วก็บังเอิญก้อนหินทิ่มตาสองข้าง ตาก็เลยเป็นสองชั้น <laughs> ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ทายาทาแผลเป็นก่อนนะคะ ซึ่งแย้จะใช้ใช้ตอนแรกจะใช้สกาเจล เนื่องจากว่ามันถูก <laughs> แล้วมามาก็มีผู้ใหญ่ใจดี <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอายี่ห้อเดอร์มาติกมาให้นะคะ ซึ่งราคาราคาค่อนข้างค่อนข้างสูง แต่ว่าประสิทธิภาพดีกว่าเยอะเลยนะคะ ดังนั้นใครทำศัลยกรรมไปทำตาหรือปีกตัดปีกจมูกนะคะ แนะนำเลยนะคะเดอร์มาติก the best นะคะอ่ะถัดมา อันนี้เป็นครีมที่บำรุงใต้ดวงตาของเรานั่นเองนะคะยะจะเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ดังนั้นแน่นอนคนเป็นภูมิแพ้ใต้ตาคล้ำบ้างบวมบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ถามว่ามันแก้ปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ก็ไม่หรอก <laughs> มันอยู่ที่ว่าเรานอนเพียงพอหรือเปล่านะคะเพื่อสุขภาพที่ดีควรจะนอนวันละแปดชั่วโมง อ่าแล้วตอนทา eye gel ก็อย่าไปทา ซ้ำกับไอ้เจ้ายาทาแผลเป็นนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะสับสนว่าเอ๊ะฉันจะฟังก์ชันอะไรบนหน้าฉันดีอะไรอย่างงี้อืมอ่าเดี๋ยวดูผิวหน้าหนังหน้าแย้ใกล้ๆนิดนึงนะคะวันนี้ต้องเอาไฟส่องนิดนึง จะได้เห็นกันชัดๆ <laughs> อ่าอันดับต่อมา จะเริ่มพูดถึงเรื่องบำรุงผิวหน้าแล้วนะคะ อย่างอื่นก่อนแรกก่อน <laughs> ทุย <laughs> อย่างแรกเลยนะคะ <laughs> อย่าใช้แอมพูก่อนแอมพูที่จะใช้ก็จะมี เอ เอช เอ Bright จำไม่ได้แล้วว่าสีอะไร น้องมินสีอะไรรู้ปะ
สี
เอ เอช เอ จำไม่ได้ดิ เอออยากก็จำไม่ได้
ฟ้าหรือเปล่าคะ
เฮ้ยฟ้าเหรอ เออไม่รู้ว่า เอ เอช เอ Bright นะคะ มันเป็นกรดผลไม้ชนิดหนึ่งดังนั้นใช้วันละครั้งสองครั้งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะ หยอดบนนิ้วอย่างนี้ อย่าให้ปลายไปโดนนิ้วของเรา เพราะว่านิ้วของเราอาจจะมีเชื้อโรคอยู่ ถ้านิ้วเรามีเชื้อโรคอยู่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้แอมพูของเราอาจจะติดเชื้อได้ ดังนั้นต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ อันดับต่อจะหมดแล้ว เลล่าส่งให้หน่อยนะ จะหมดแล้ว ในฐานะพรีเซนเตอร์ อันดับถัดมาก็คือกลูต้า whitening นะคะสองตัวนี้ขาดไม่ได้จริงๆ มัน the best มากเลยอ่ะ มันก็ทำให้หนังหน้าแย้ขาวขึ้นมาได้ อ่ะ บีบใส่นิ้วเหมือนเดิม สองหยด อันนี้จะเป็นสีขาวๆสองหยดแล้วก็ทา ตึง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  <laughs> <laughs> ค่ะแค่สองหยดเท่านั้นนะเพราะใช้เยอะกว่านี้มันจะ เปลือง <laughs> มันจะเปลือง มันจะเปลืองมันจะเปลืองมันจะเปลืองจะเปลือง <laughs> วันคริสต์มาสหรือเปล่าอันสุดท้ายที่ยาใช้นะคะยาจะไม่ใช้อันสิวจริงๆแล้วไอแอมพูอ่ะมีสี่สูตรมันจะมีสูตรสิวด้วยแต่บังเอิญว่าไม่เป็นสิวอะค่ะ <laughs> ก็เลยใช้ตัวตัวนี้แทน จริงๆตัวนี้ก็ใช้เป็นงั้นแหละมันเป็น wrinkle แล้วก็ pore pore มันแปลว่า รูนะคะรูขุมขน <laughs> ใช้ตัวนี้มันจะช่วยกระชับรูได้แล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอย แต่ยาก็ใช้ไปอย่างนั้นแหละยังไม่ยังไม่มีริ้วรอยแล้วก็รูขุมขนไม่กว้าง รูเล็กอยู่นะคะตอนนี้รูฟิต <laughs> ทาไปงั้นแหละรวยอ่ะไม่ใช่ได้มาฟรี <laughs> วันนี้อาจจะพร่ำเพลอนิดนึงนะเอ้ยพร่ำเพลอนะฮะ กรุณาใช้ภาษาไทยให้ถูกด้วยเดี๋ยวบรรดาบุตรจะว่าเอา ภาษาพลาซ่าภาษาที่จะให้คุณหากระจาย <laughs> เคยดูว่าเรา search Google ดูนะคะมาดามมดเป็นไอดอลของแย้เลย the best มากๆเลยค่ะ ถัดมาครีมนางฟ้านะคะ แดนครีมนางฟ้า อุชอุชบีบครีมนางฟ้าออกมาประมาณนี้อุ้ยเยอะไป อันนี้เยอะไปนะคะบังเอิญว่าไม่ค่อยได้ตั้งใจบีบแต่มันก็ใกล้จะหมดแล้วเออ เราส่งให้ด้วยนะคะเลล่า <laughs> น้องมีนน้องมีนเห็นแป้งข้างบนบ้างแป้งฝุ่น มีปะ
แป้ง
อืม นันนี้อยู่กับน้องสาวคนสวยอยู่กับน้องมิ้น
เห็นแต่บีบีค่ะ
น้องมิ้นสมินตี้งั้นไปในครัวให้หน่อยไปในครัว
แป้งอยู่ในครัว
ไปในครัวมันจะมีผงหอมสีจันทร์อะ มันโนซ้ายซ้ายซ้าย ไม่ใช่หันหลังกลับมา
หันหลังกลับมาเจอแล้ว
เห็นโต๊ะสีดำเออนั่นแหละเอามา
ทั้งแป้ง
เออนั่นแหละเอานานาทีกับผงหอมสีจันทร์ ตอนนี้เราไม่มีพอสวิดีโอนะคะมันอาจจะดูซอกกราวนิดนึง เตรียมตัวมาไม่ดีโอเคมาแล้วแล้วก็ทีนี้ถ้าเป็นก่อนนอนก่อนนอนเท่านั้นนะย้ำว่าก่อนนอนเท่านั้นก่อนนอนเท่านั้นยะจะใช้ตัวนี้ค่ะคลินิกคลินิก Moisture Surge นะคะ แบบนี้เลยมันก็จะ ไม่ได้ช่วยในเรื่องของความขาวหรืออะไรนะคะแต่มันก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์นั่นเองเนื่องจากว่าบางทีเราอยู่ห้องแอร์ทั้งวันผิวหนังก็จะแห้ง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 นะคะดังนั้นแนะนำว่าเราควรจะมี moisture แต่ว่าถ้าสำหรับคนไหนหน้ามันอยู่แล้วเนี่ยครีมนางฟ้าอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วนะจ้าพี่น้องครับโอเค เรียบร้อยนะคะตอนนี้หญิงแย้หน้ามันมากอยากได้พัดลม หันพัดลมลงมา หันพัดลมลงมานะคะพอทีนี้เราก็เป่าหน้าให้แห้งนะคะพอเป่าแห้งเสร็จปุ๊บเราก็ ก่อนนอนเนี่ยเราควรจะลงแป้งนะคะนี่ยก็กำลังจะนอนแล้วนะคะ อันนี้ เป็นเป็นชุดนอนที่ได้รับการอุปถัมภ์มาจากโรงพยาบาลเวชธานี ไปขโมยของคุณหมอมานะคะ เห็นคุณหมอใส่แล้วดูดูหล่อดูเท่เหมือนคุณอ้ำอธิชาติก็เลยขโมยมา อันนี้แป้งที่จะใช้ก่อนนอนนะคะ เป็นผงหอมศรีจันทร์นะคะ มันจะแบบ โอเคอ่ะ <laughs> กลิ่นมันจะหอมกลิ่นแบบเวลาดมแล้วจะนึกถึงคุณยายอะไรพวกนี้นะคะรู้สึกคิดถึงคุณยายมาก คุณยายเป็นคนดำเนินสะดวก ใครเป็นคนดำเนินสะดวกบ้างยกมือขึ้น <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็ปะบนใบหน้า แต่จริงๆแล้วเราควรจะรอให้ครีมมันแห้งสนิทก่อนนะคะ แต่ว่าแย้ตอนนี้มันจะเจ็ดนาทีแล้วนะคะ ยาวไปหรือเปล่า นี่ปะปะบนใบหน้าได้เลยนะคะ ก่อนนอนไม่มีใครเห็นเราแน่นอน เราก็เต็มที่กับใบหน้าเราได้เลยนะคะ แล้วก็สาเหตุที่แย้ให้ทาแป้งฝุ่นก่อนนอนเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นนะ หน้าเรามันก็จะเหนียวเหนียวถึงเช้าปุ๊บสิวขึ้นจ้า เคยมีความเข้าใจผิดว่าไม่ควรทาแป้งฝุ่นกลัวอุดตัน ปรากฏว่าไอสิ่งที่ไปอุดตันใบหน้าในในเอ่อในรูขุมขนเราเนี่ย กลายเป็นฝุ่นที่สกปรกแทนที่จะเป็นแป้ง ชีบะแต่จริงๆแล้วผงหอมศรีจันทร์เนี่ย มันจะค่อนข้างแห้งนิดนึงนะ บางทีก็อาจจะใช้นาทรีทาก็ได้ เออเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จสิ้นแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ <laughs> โอเควะ ยาวมากตัวอย่าง